นั่งเฝ้าไอ้ทำกินข้าวกัน กินอะไรนะ เดี๋ยวฝนตกแล้วเหมือนฝนจะตกเลยนี่ แต่ฝนมันจะตกทุกวันนะ เอาอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอครับ ไปกินแล้วอุตส่าห์มาประเคนถึงหน้าบ้านเลยนี่ ไปกินให้มันอิ่ม ฝนจะตกแล้วล่ะ อิ่มแล้วมั้งนะ กินสามมื้อเลยนี่ เช้ากลางวัน เช้าสายกลางวัน เที่ยงเหรอ <laughs> ใช่ไหมทำ ขอกินก็ให้กิน ตอนเช้าให้อาหารเปียก กลางวันอาหารเม็ดไป ของขบเคี้ยว แม่เข้าบ้านแล้วนะ ทีนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะ ไปนอนเลยเด้อ ง่วงแล้ว ไอ้ทำมันก็ง่วงแล้วนี่ แม่เอาข้าวไปไว้ให้ไอ้แมวตัวอื่นกิน เอา เอา หงายท้อง หงายท้อง หงายท้องโชว์ดูหำอ่อนตอนนี่นะ แม่เหมียวไปไหนล่ะ เพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ แม่เหมียวไปเลาะแล้วมั้ง แม่เหมียว แม่เหมียวเดินเลาะในป่า แล้วแม่เอาข้าวไปไว้ให้เหมียวก่อน เผื่อแม่เหมียวจะอยากกิน ไปแล้วนะ ไปเลยเด้อ ไปหานอนไปทำ เข้าป่าไปเลย บ๊ายบาย เขาก็จะเข้าป่าตามภาษาแมวจรเขาน่ะนะ แล้วทีนี้เขาก็จะออกมา เขาหิว เขาจะเดินแถวนู่นแหละ นู่น บ้านใครบ้านใคร เขาก็เดินเลาะไป ตามภาษา บ๊ายบาย ให้เวลากับไอ้ทำเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปหาแมวน้อยก่อนนะ ไม่เสียงไอ้เหมียวนะ ใช่ไหม แม่เหมียวไหมในนั้นน่ะ ไม่ใช่ แม่เหมียวไปไหนก็ไม่รู้ ไคแน่มื้อนี้บ่เอา ลมเย็นซวยๆ หนึ่ง